คือ โมแกนา ที่ชื่อว่า หมู เราจะมาเรื่องเรากิน ทุกคนกินเบียร์ <coughs> เด็กกินนม เด็กเหมาะสมกับนม ผู้ใหญ่เหมาะสมกับเบียร์ คนแก่เหมาะสมกับ จุดๆๆอะไรไม่รู้
เด็กไทเกอร์อยากกินหมู แต่
แต่ไทเกอร์อยากกินหมูและเบียร์ เขาไม่เหมาะสมกับเด็ก เด็กต้องกินนม เขาไม่เลือก เห็นไหมครับ เขาเอาอะไรกอดพบขอเบียร์ เขากำลังขอเบียร์พบและหมู หมูทอดใส่เครื่องดอง หมอ
ไปเดี๋ยวน้องเข้าห้องแล้ว
พบทำ ครับเข้าห้องแล้วครับนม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 
ไปค่ะ ไปเดี๋ยว
นมนมนม ตอนนี้ไทเกอร์ได้
ให้เคลียร์ตรงนี้เอาหมูกินให้หมด
ขอนมอ่ะนม
ชิ้นเดียวเอง
เย้ไทเกอร์ได้กินนมแล้วช่วงนี้ได้กินนมแล้ว ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แต่
เกอร์เอามาให้พี่กิน
อะไรก็ไม่รู้ พัดลมได้เย็นสบาย สบาย
แกสุดแต่จ้า
ผู้ใหญ่เหมาะสมกับเบียร์
มัมมัมก็หม่ำให้ลูก
นี่ครับ เขาได้กินเบียร์
ไอ้เกิดเอาผมกันนะ กูเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีวาร์ป
เรื่องราวก็คือ เขาได้ แมมแมมมอมมอมมุมมุมแมมแมมแบบแบบเขาได้
ป้าปู ถ่ายก่อนขอถ่าย
มมมุมมิมมัมมอมแล้วก็มอม